สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ออนคนเดิมกลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะพามางานนะคะรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่เก้าของเราภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เป็นงานรำลึกถึง วันที่พระองค์สวรรคตนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นงานจัดงานภายในนะคะ เฉพาะพนักงานที่สถานทูตแล้วก็ตัวแทนของสมาคมคนไทยในอิหร่านนะคะ วันนี้เรามา ถวายบังคมกันที่นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมภาพบรรยากาศกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อ๋อ ไม่ต้องใช้เลขาเราไม่ต้อง